สวัสดีค่ะ Quick Learning Clip ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นตัว B ต่อเนื่องจากตัว A สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปตัว A นะคะ เจน่าจะใส่ลิงก์ข้างบนนี้นะคะ แล้วก็สามารถคลิกไปดูได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับตัว B ในวันนี้นะคะ มีอยู่ ห้าหก คำนะคะ แต่เป็น ห้าหก คำที่สำคัญนะคะ เนื่องจากว่าเจน่าได้ยินการออกเสียงที่ผิดเป็นประจำนะคะ ก็ฟังแล้วนะคะ พูดตามแก้ไขแล้วก็ฝึกฝนเป็นประจำจนกว่า เราจะชินในการออกเสียงคำแบบใหม่ ๆ นะคะ โอเคค่ะคำแรกนะคะก็คือคำว่า belonging belonging ไม่ belonging นะคะ ถึงจะมีตัว G นะคะ ก็ออกเสียงเป็น ng หรือว่าออกเสียงเป็นตัวงองูค่ะ belonging โอเคค่ะคำต่อไปนะคะ มี oil ข้างท้ายนะคะ อย่าลืมนะคะตัว L เราต้องกระดกลิ้นนะคะ l l l โอเคคำว่าต้มค่ะ boiled boil คำว่าต้มค่ะ boil berry berry ไม่ใช่เบอร์รี่นะคะ
Nope.
bottle หรือเปล่า bottle หรือเปล่า bottle bottle โอเค อันนี้เป็นคำที่เจน่าออกเสียง American style นะคะ
Okay.
แต่ว่าถ้าเป็น British style นะคะ โดยมากเนี่ยจะได้ยินเขาออกเสียงตัว T ชัดเจนค่ะ ก็คือ bottle bottle โอเค อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะสำเนียงแบบไหนนะคะ ก็กระดกลิ้นตัว L ค่ะ bottle bottle เบื่อจังเลยค่ะ บอหรือเปล่า โอเค ออกเสียงตัว D ด้วยนะคะ มีบอดนะคะ เหมือนตาบอด โอเค bored โอเค แต่อย่าลืมนะคะ ห่อปากนะคะ เป็นตัว R ค่ะ R R โอเค ลิ้นมันจะกระดกตรงกลางนะคะ แล้วก็กระดกเข้าห่อข้างในนิดนึงนะคะ bored bored โอเค ฝึกเป็นประจำนะคะ โอเคค่ะ ธุรกิจค่ะ ไม่ใช่ business หรือ business นะคะ business business โอเคค่ะ that is it นะคะ for quick learning clip นะคะ สัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นตัว C ค่ะ so I will see you แล้วก็อย่าลืมนะคะ วันอาทิตย์เจน่าก็มีคลิปตามปกตินะคะ so I will see you on Sunday. Bye.